ไปลุยมา ไปแล้วนะ
ครับ
ความยากมันไม่ได้อยู่ที่ปลดอะไรพวกนี้หรอก
อืม
มันอยู่ไอ้จังหวะแรกเนี่ยอ่าบล็อก
บล็อกให้ได้ใช่
จะเข้ายังไงจะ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 จังหวะที่เราจะไปทำยังไงเวลาเขาฟันมาเราจะ
ให้ได้จับให้ได้นี่แหละ อืม
บางทีมันก็ต่างต่างงงเออ
ก็พลาดไงใช่
แล้วก็งง
มาเรามาฝึกไอ้พวกนี้ให้
อืม
เยอะๆ เข้าให้เยอะๆ เนาะ
โอ้
ไม่ได้ง่าย
ยังไง
ต้องพลาด เราพลาดที่นี่ดีกว่าไปพลาด
หน้างานนะ
ที่อื่น
ผมก็ผมก็จะพยายามเข้าท่าเมื่อกี้
ถูกต้อง ไม่เป็นไร มันเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ต้องพลาดครูก็พลาดเหมือนกัน
อืม ครับครับ
มันไม่ได้ง่าย เพราะว่า นี่มันได้เปรียบอ่ะ
อืมมันมี
อืม
อืม มันได้
มีดอ่ะมันเราแค่เราเห็นเราก็กลัวแล้วอะ
อืม
ต้องไหลอีกต้องไหลอีก
ดึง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 
ดึง
ดึงอย่างเดียว แขนตึงอย่างเดียว เออ
โอ้
แค่
โอ้
เข้าไหลต่อไหมครับ
เนี่ยได้แล้วได้แล้ว
ต่อครับ
คือความยากมันอยู่ตรงนี้
ครับเอาเอาแค่
ใช่ไหม
จุดที่ยากคือเข้าให้ได้
อยู่ที่ยากที่สุดตรงเนี้ย
อืม
กูก็พลาดเหมือนกันแหละ หนีไว้ก่อน แต่คืออย่างนี้คือ คือมันยากเราหนีไว้ก่อน
ครับ
หนีไว้ก่อนมันไม่เสี่ยงมันไม่ใช่สิ่งที่อยากจะเสี่ยง
อืมใช่ เห็นมีดแล้วก็กลัวแล้วนะกว่าจะกินนึกท่าไม่ออก
อ่า
อืม
ซวยอีกแม่งโอ้ยหลายอย่างอ่ะ
เราจะเข้าตอนไหนเราจะเข้าตอนที่เราหนีไม่ทัน
เออ
เราหนีไม่ทันแล้วจริงๆแล้วยกตัวอย่างสมมติว่าครูถอยหนึ่งครั้ง
อ่า
ฟันเข้ามาเนี่ยครูถอยหนึ่งครั้งแล้วปุ๊บฟันอีกทีหนึ่งครูถอยหนึ่งครั้งเนี่ย
อืม
ดังนั้นคนเนี้ยมันต้องฟันจริงจังมากขึ้น
ใช่ต้องแรงขึ้นเร็วขึ้น
จะมาเพราะ เร็วขึ้นเร็วขึ้นแต่ถ้าเขาอ่ะลีลาลีลออย่างงี้หนีเถอะ
เราก็วิ่งเราก็วิ่งไปไหนก็ตอนไหนเนี่ยเออไปดีกว่าอะไรเงี้ย
เราวิ่งเฮ้ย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  อย่าทำนะ
เออ
เออถูกไหม
อืม
ถ้าเขาไม่ไม่เร่งรีเข้ามาที่จะปรีเข้ามาทำร้ายเรา เราก็ถอยออกมา
ใช่
เพราะเขาดูเชิงเยอะแต่ถ้าเขาจะหมายเอาจริงๆมันดูเชิงไม่ทันเราก็ต้องเสี่ยงต้องเสี่ยงเข้าไปจับมันละ
อืม ใช่ ต้องวัดกันแล้วอ่ะนะจังหวะแล้วอ่ะ
ไปลุยมา ไปแล้วนะ เข้าใจยังทำมานี่เดี๋ยวคุณเล่นให้ดูปึ๊บ
ใช่ใช่
เฮ้ยเนี่ยเห็นไหมครูคือครู
เนี่ยเออเออ
โอ้
ต้องเข้าไปทำลายเขาจริงๆไม่งั้น
ใช่ คือจะเอาอะจะเอาแล้วอะยังไงก็ต้องโดนแทงโดนฟันอ่ะ
ถูกต้องครั้งแรก ครั้งแรกมันมันมัน
พลาดแล้วต้องเอาเข้าเอาเลย
พลาดละ ปุ๊บอุ้ย อุ้ย ใช่ไหม
อืม
เอาละตอนนี้ไม่จับได้แล้วต้องเอาลงแล้ว
บิด
อ่ะ
มันไม่ได้ง่าย
ครับ
ใช่มันก็ต้องไอ้
อ๋อ
แต่เบื้องต้นน่ะดีแล้ว
คนจะ
ครับ
หยุดอันนี้ได้แล้วดีแล้ว
เออเออเออ
คนจะเอามันก็ต้องขืนนะนะมันมีมีดมันก็ต้องขืนก็ต้องต่อสู้อ่ะ
อืม
ปึ๊บ โอ้ โอ้ย จับหัวไหล่อืม อ๋อที่
คือตัวอาร์คของมันเนี่ยมันใช้หลักเรียกว่าไงมัน
ใช่ไหม
แอนไปอย่างเงี้ยครูก็สอนอย่างเงี้ย
อ่า
ครูก็สอนอย่างเงี้ยเพราะว่ามันให้เข้าใจพลังงานก่อน
อืม
แต่ว่าแต่ว่าเราก็ต้องรู้ว่าเออมันไม่ได้ง่ายนะอย่างเมื่อกี้ที่เราทำครูอะ
ใช่
พอดึงไปครูก็ต้านกลับไง
อืมใช่
รู้ทัน มันเป็นประเภทรู้ทันอะรู้มากอะ
อ่า อ่า
<laughs> เพราะว่าถ้าแอนเราไปเราเก่งเข้ามา
อืม
ไม่ได้ละ
อืม
ก็เลยครูจะ drop น้ำหนักลง
อืม
เดี๋ยวเราลองดูนี่นะ
อืม
เอาเอาที่ง่ายอ่ะ
ครูครูครูดึงออกแล้วดึงเข้าเห็นไหม
อืม
ครูก็ครูก็กดเราไม่ลง
ก็อยู่กันอยู่งั้นอ่ะ
ดังนั้นเนี่ย
โอ้โหขาขาไปด้วย
ครูใช้การกดลงอย่างนี้
อืม โอ
แล้วก็หักล้ง คุมไว้ก่อนสู้หน่อย ไม่ให้พลิก
ใช้เข่า ไว้ที่
อยากจะยอมแล้ว
อ๋อ มือมือยังจับมีดอยู่เลยแท้ๆโอ้โห
เข่าเข่ากดไว้
อ๋อ
ดึกแกะออกแกะไม่ออกนะเออเหมือนเทคนิคที่เราเข่ากดนั่นแหละแข้งกดนั่นแหละ
ขยับไม่ได้เลย
ครับผม
เจ็บเนาะ
เจ็บครับ
เจ็บ
โอ้ โอ้
หนุนด้วยตัวเนี้ยแต่กำลังมันไม่พอที่จะแบกเขาให้ศอกเขาตึงโอ้ยไม่ไหวแล้ว คุกเข่าแม่งเลย
โอ้
แล้วก็มีดเสียบไว้ปั๊บจับกิบแรป
อ่า โอ้
แขนเขาติดกันเองก็แล้วไป
ครับ
ก็ออกมากดครับ
อ๋อ
จับไว้
โอ้มือมือฟรีเลยเนี่ยตรงเนี้ยมือมือได้ต่อยฟรีเลยอ๋อ
ได้
อ๋อ
ฟันเขาได้
โอเคครับ
มีครับมีครับ
เป็นไม่ได้